ครับผมเทอร์โบคันนี้เป็นเทอร์โบทาง BL Turbo ครับจัดการมาให้ครับ
ห้องเครื่องมีเซตอะไร
ก็เป็นหัวฉีดปั๊มทาง แอดดิทาครับผมพี่ทองจัดการให้ ครับ
มี balance อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็สเปคก็เราเอา ผสมผสานระหว่าง SUPER REVO คันแรกกับหน้ายาวมารวมกันนะครับใช่ครับ
ครับผม
เพื่อต้องการอยากเห็นสถิติใหม่ๆครับ ก็ชุดคลัตช์ทางพี่ตั้มคลัตช์ใช่ครับ
และความจุเป็นเท่าไหร่ครับ
คำนวณแล้วประมาณ 3,300 ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับ position ของคนขับผม
รู้สึกนิ่มดีครับเบาะนิ่มดีครับ
อ่าฮะนี่กว่าออฟโรด
ครับผม ออฟโรดขับดีกว่าครับ ใช่ครับ
เอารถขับไปดีกว่า
ใช่ครับ
ครับผมแล้ววิสัยทัศน์เป็นไงบ้างครับสำหรับ
วิวที่นั่งคือเหมือน feeling รถเดิมๆ ผมว่ามองได้ชัดเจนครับ
ครับผม
ครับ
นี่เหยียบคลัตช์ไปด้วย
ใช่ครับคลัตช์จมเลยครับยังไม่ได้ไล่เลยไม่มีคลัตช์เลยครับใช่ครับ
เกียร์
ครับ
position เกียร์เป็นไงบ้าง
อ๋อก็ตอนนี้ก็คือดึงคันเกียร์มาได้เลยครับผม ครับผม ก็นิ่มดีครับผมหลุดติดมือมาเลยครับ ครับผม
โอ้โหนี่ถือว่าโอเคนะสำหรับคนขับเป็นไงโอเค
ครับผมใช่ครับก็ประมาณนี้แหละครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
นั่งแล้วสบาย
ใช่ครับ
ขับง่าย
ใช่
ใช่ครับเกียร์เข้าง่ายหลุดติดมือมาเลย
อ่า
ใช่ครับ
เป้าหมายกี่วิ
ก็ สนามแรกก็ขอให้ใกล้ๆครับของเอาแบบว่าใกล้ๆหัวแถวก่อนแล้วกัน
เห็นเลข8
ใช่ครับประมาณนั้น
เห็นเลข8
ครับผม
ส่วนเป้าหมายของผมขอเห็นท้ายเส้นก่อนครับ
โอเคไหม
ครับผม
โอเค
คือผมอยากไปขับรถกลับลำท้ายเส้นที่สุราษฎร์มั่งอะครับ
อ่าฮะ
ครับไม่ใช่เข็นกลับจากหน้าเส้นกลับไปอะไรเงี้ยใช่ครับผม
โอ้มีร่มด้วย
ครับผม
อ่า
แต่ถึงเวลาจริงไม่ดึงสลักครับใส่หล่อๆไปงั้น ครับผม
โอ้ไม่ดึงสลักข้างหลังด้วย
คือทาง ใช่ครับคือทางช่างทำทุกอย่างครบครับแต่ไม่ได้ใช้ได้เลยสักอย่าง
อ่าฮะ
ใช่ครับ คือไม่ได้ที่มาขับคือให้ขับอย่างเดียวครับไม่ได้ให้ทำอย่างอื่นใช่ครับ
คือ ใช่ครับ
ร่มเริ่มไม่ต้องดึง
คือมันมีให้ดูว่ามีเฉยครับไม่ได้ว่าให้ใช้ใช่
พี่เข้าใจผมยังว่า พี่มาถามผมว่าผมหวังอะไรบ้างผมก็เลยถามพี่กลับไปว่ามีอะไรให้ผมหวังได้มั่ง ครับผมผมจะหวังอะไรได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเค
ใช่ครับ ความพร้อมที่ค่อนข้างดูแล้วก็ ค่อนข้างที่จะพร้อมมากเลยครับสำหรับทีมอื่นนะครับไม่ใช่คันนี้ใช่ครับ
ครับผม
ทีมอื่นก็พร้อมหมดแล้วครับใช่ครับ
โอเค
ครับผม